สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อร่อยพุงนะครับวันนี้เราได้กุ้งแม่น้ำมานะครับผม นี่นะเราซื้อมากองนี้100 บาทนะครับผมที่ตลาดนัดก็เลยว่ามาทำเมนูง่ายๆนะครับนั่นก็คือเมนู กุ้งแม่น้ำอบเกลือนั่นเองนะครับผมเราก็เอากุ้งวางไว้นะ เปิดไฟ เปิดเตาแก๊สนะครับผม ใช้ไฟแรงเลยนะครับ แล้วก็ เกลือนะครับผม สัก หนึ่งหยิบมือนะครับ หรือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาไว้ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อบไม่ต้องนานนะครับผม สักประมาณ 2-3 นาทีนะ อันนี้กุ้งเรา ทำมือรูปหัวใจด้วยนะครับ โอเคตั้งไฟแรงนะครับแล้วก็จับเวลาไว้เดี๋ยวพอครบ3 นาทีปุ๊บเราก็จะมาเปิดฝานะครับผม ถ้าใครอยากให้มันหอมก็ใส่พวกตะไคร้พวก ใบมะกรูดหรือว่า ใบกะเพราใบ โหระพาได้นะอันนี้แล้วแต่เราเลยประยุกต์เอานะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ นี่นะครับครบ3 นาทีแล้วนะปิดแก๊ส กุ้งสุกพอดีนะครับ เรามีใบกะเพราเราก็ โรยใบกะเพราไปนิดนึงนะ แล้วก็ จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับก็จะได้ กุ้งอบเกลือนะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้ทานเล่นเป็นกับแกล้มก็ได้นะเป็นกับข้าวก็ได้ นะครับผมก็วันนี้ง่ายมากๆแล้วก็เสร็จเร็วสุดๆนะครับผมก็ เป็นเมนูที่กินง่ายอร่อยถูกใจนะใครเอาไปทำก็ลองทำดูนะครับไม่ยากถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวอบให้ ใบกะเพรามันหอมอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือเราปิดแก๊สแล้วนะครับผมมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ส่วนน้ำจิ้มเดี๋ยวเราแปะคลิปให้นะเพราะว่าเราทำไปหลายรอบแล้วนะครับ